สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การเรื่องราวเกี่ยวกับ กีฬา Asia นะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึงเกี่ยวกับ ฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นนะครับ เป็นฟุตบอล Emperor Cup หรือว่า ฟุตบอล เอฟ เอ Cup ของพวกเขานั่นเองครับ ซึ่งทางญี่ปุ่นนั้นเรียกว่า Emperor Cup หรือว่าถ้วยพระจักรพรรดินั่นเองครับ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ครบรอบเป็นเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยพอดี ปีนี้ สิ่งที่พวกเขา ปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือจากเดิมทีนั้น พวกเขาจะใช้ทีมทั้งหมด แปดสิบแปด ทีมนะครับ เนื่องจากเวลาเวลานี้ ที่ได้พูดกันมาแล้วเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างนะมันมีปรับเปลี่ยนไปนะครับ ก็ระยะเวลาเหลือสั้นลงก็ ทำให้จาก แปดสิบแปด ทีมก็เหลือ ห้าสิบสอง ทีม แต่สิ่งที่เปลี่ยนในปีนี้ก็คือว่าจะมีเพียงฟุตบอลจาก ทีมจากระดับ J-League นะครับ J-League ก็คือ ฟุตบอลอาชีพของเขานะครับ ก็คือมี สาม ดิวิชั่นก็คือ เจ วัน เจ ทู เจ ทรี นะครับ จี หนึ่ง เจ สอง เจ สาม นะครับ จะมีเพียงแค่สี่ทีมเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อว่ามันเป็นอย่างไรครับ สี่ทีมนี้เข้ามาอย่างไรนะครับ ที่แน่นอนก็คือว่าสี่ทีมนี้ พวกเขาจะเข้าไปสู่ในรอบลึกเลยนะครับ ไม่มีการเล่นในรอบแรกๆนะครับ แน่นอนครับครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อย สำหรับฟุตบอล Emperor Cup Emperor Cup ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทีม ที่จะเป็นแชมป์ล่าสุดก็คือทีม วิสเซลโกเบ จาก เจ วัน เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ปีนี้ก็ ไม่ได้เข้าแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าเขาใช้ เจ วัน เพียงแค่สองทีมเท่านั้นเองครับ จาก แปดสิบแปด ลดมาเหลือ ห้าสิบสอง ทีมเนี้ย จะมีอย่างไรบ้างนะครับ ก็ เริ่มต้นจากรอบแรกนะครับ รอบแรก ก็อาจจะเรียกว่ารอบคัดเลือกเลยก็ว่าได้ เพราะว่ารอบแรกนี้จะเป็นรอบที่จะใช้ ทีมฟุตบอลจากระดับสมัครเล่นนะครับ ซึ่งก็มี สามสิบสอง ทีมจากตัวแทนจากจังหวัดต่างๆ ทีม ระดับสมัครเล่นนะครับ แข่งขันกัน ก็จับคู่กันเลยนะครับ ก็ พบพบกันจับคู่กันก็ทีมชนะเข้าไป สิบหก ทีม ก็จะเข้าไปในรอบสอง ซึ่งรอบสองนี้ ก็จะเข้าไปรวมกันกับ อีกสิบหกทีม คือสิบหกทีมนี้จะประกอบไปด้วย แชมป์ เจ เอฟ แอล ก็คือทีม Honda เอฟ ซี แล้วก็บวกกับ สิบห้าทีมจากตัวแทนของจังหวัดต่างๆอีกรวมเป็นสิบหกแล้วก็รวมกับที่เข้ามาผู้ชนะในรอบแรกนะครับก็จะกลายเป็นสิบสาม สิบสองทีมในรอบสอง ย้อนกลับไปนะครับรอบแรกนั้นจะแข่งขันในวันที่สิบหก กันยายนนี้นะครับส่วนรอบรอบสองคือมีทั้งหมดสามสิบสองทีมนี้จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หลังจากนั้น สามสิบสองทีมในรอบสองเนี่ยผู้ชนะก็จะเหลือสิบหกใช่ไหมครับ ก็จะเข้าไปเล่นในรอบสาม รอบสามนี่จะแข่งขันในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม นะครับ สิบหกทีมนี้ ก็ ทีมชนะมาจากรอบสอง สิบหกทีมก็พบกันก็ ผู้ชนะก็จะเหลือแปดทีมเข้าไปสู่ในรอบสี่ รอบสี่ก็คือ รอบสี่ทีนี้แปดทีมที่มาจากผู้ชนะจากรอบสามนะครับ จะแข่งขันสองวันครับในวันที่สิบสองแล้วก็วันที่สิบสาม ซึ่งตรงนั้นก็จะยังเขาจะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าทีม โปรแกรมตรงไหนว่าใครทีมไหนจะเล่นวันที่สิบสองหรือสิบสามนะครับ เอาละครับตรงนั้นพอชนะ ผู้ชนะมันก็จะเหลืออยู่สี่ทีมนะครับทีนี้ สี่ทีมนี้เขาเรียกว่ารอบห้า รอบห้านี้ก็จะเข้าไป สี่ทีมรอบห้า ผู้ชนะก็จะเหลืออีกสองทีม ผู้ชนะตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็เลยเหลือสองทีม แล้วผู้ชนะในรอบห้านี้สองทีมนี้จะเข้าไปสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ ก็คราวนี้แหละครับก็จะสองทีมผู้ชนะในรอบในในรอบ ที่ที่ห้านี่ครับ ก็จะเข้าไปสมทบกับทีมจาก J League นะครับ J League ก็คือ เป็นแชมป์ เจ ทู แล้วก็แชมป์ เจ ทรี นะครับ ซึ่ง การแข่งขันนี้จะตอนรอบรอบห้านี้ ในรอบที่มันเป็นมีสี่ทีมนะครับ ก็จะแข่งขันในวันที่สิบสอง ธันวาคม พอเข้าไปสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนี้ซึ่งมีรอบ ซึ่งมีทีมจาก แชมป์จาก เจ ทู แล้วก็ เจ ทรี ที่เข้าเข้ามาก็ ก็จะแข่งขันในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมซึ่งตรงนั้นณเวลานั้นนะครับจะรู้ผลแล้วว่า แชมป์ J เจ ทู นะครับ เจ สอง เนี่ยแล้วก็ เจ สาม นี่คือทีมอะไรเนื่องจากว่า เจ ทู นั้นจะ เจ สาม นั้นจะจบในวันที่ยี่สิบธันวาคม เพราะฉะนั้นแชมป์จากสองดิวิชั่นนี้จะ เข้ามาสมทบกับสองทีมที่ชนะในรอบห้าก็จะเป็น เขาเรียกว่ารอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ นี่แหละครับตรงนี้ J League จะเริ่มเข้ามาแล้ว ก็จะประกบคู่กันเลยครับ แล้วผู้ชนะ ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่รอบเขาเรียกว่ารอบรองชนะเลิศ ซึ่งผู้ชนะในรอบก่อนรองชนะเลิศอีกสองทีมเข้าไปมันจะไปเจอกันกับ ทีมที่จะเข้ามาสมทบก็คือว่าทีมจาก เจ วัน อีกสองทีมก็คือ แชมป์นะครับ แชมป์ เจ วัน แล้วก็รองแชมป์ เจ วัน ซึ่ง ในรอบนี้จะแข่งขันในวันที่ยี่สิบเจ็ดซึ่ง เจ วัน นั้นจะรู้จะรู้ผลแล้วว่าทีมไหนเป็นเป็นเป็นแชมป์และรองแชมป์เนื่องจากว่า ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากว่า เจ วัน นั้นจบในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม เพราะฉะนั้นแชมป์และรองแชมป์ก็จะเข้าไปเล่นในรอบ รองชนะเลิศ กับผู้ชนะในรอบ ก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งอาจจะ เป็นทีมจากแชมป์ เจ ทู หรือ J เจ ทรี ก็ได้นะครับหรืออาจจะพลิกล็อก อาจจะไม่ใช่ทั้งอาจจะไม่ใช่จากทั้งสองทีมนั้นก็ได้ที่จะเข้ามาสู่ในมาสมทบกันกับทีมจากตัวแทน เจ วัน นะครับแต่โอกาสนั้นค่อนข้างจะจะยากนะครับ แล้วพอแข่งขันเสร็จในรอบรองชนะเลิศสี่ทีมนี้นะครับซึ่งมี เจ วัน เข้ามาร่วมด้วยสองทีมก็คือแชมป์และรองแชมป์เนี่ย ผู้ชนะก็จะเข้าไป เล่นในรอบชิงชนะเลิศก็คือวันที่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ เป็นประเพณีของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานของพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะชิงแชมป์ในวันที่หนึ่ง หนึ่งมกราคม เพราะว่าวันนั้น พระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนั้นก็จะออก สู่ กล่าว คำให้กับประชาชนนะครับชาวญี่ปุ่นที่พระราชวังนะครับนั่นแหละครับวันนั้นนะครับก็จะมีการ ชิงชนะเลิศกันนะครับ ซึ่งการชิงชนะเลิศ ของของ ปีนี้ก็มีการลดเงินรางวัลลงนะครับ แชมป์นี่จะได้หนึ่ง หนึ่งร้อย ล้านเยนนะครับ ก็จะประประมาณสัก ตัวตีกลมๆก็ประมาณยี่สิบเก้าล้านบาทไทยนะถ้าคิดอัตราในปัจจุบันและแลกเปลี่ยนในปัจจุบัน ส่วนรองแชมป์ก็จะได้ สามสิบล้านเยน ก็ราวๆ แปดจุดเจ็ด ล้านบาทไทยนะครับ แชมป์จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอล ถ้วยสโมสร Asia ก็คือ เอฟ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ซึ่งโอกาส อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับใช้คำว่ามีความเป็นไปได้ที่ทีมที่ไม่ใช่ทีมจาก เจ วัน จะได้ไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ครั้งแรก ตั้งแต่ทีมที่ทีม โตเกียวแวร์ดี้นะครับเคย เคยเข้าไปเมื่อปี สองพันหก นะครับนั่นแหละคือทีมที่ไม่ใช่ เจ วัน เป็นทีม ล่าสุดที่เคยไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสมมุติว่า มันบังเอิญไม่ไม่ใช่ทีมจาก เจ วัน ได้ได้แชมป์นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าทีมที่ได้แชมป์อาจจะได้ไปนะ ต้องดูก่อนว่าทีมที่ได้แชมป์นั้นสมมุติว่าบังเอิญเป็นทีมที่ หลุดเข้ามาโดยที่ไม่ใช่ เจ วัน นะครับเออไม่ใช่ เจ ทู เป็น เจ วัน ซึ่ง ไม่ผ่าน A เอ ซี แอล License นะครับซึ่งเป็นเป็น Club License ของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่ง แห่งชาติเอเชียนะครับ ก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าไปร่วมแข่งขันเหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะต้องรอดูไปว่าทีมที่มันหลุดเข้ามาเนี่ย จะหลุดไปจากทีม เจ วัน หรือเปล่าซึ่งซึ่งทีม เจ วัน นั้นทุกทีมนั้นผ่านตรงนี้อยู่แล้ว Club License นะครับ ย้อนกลับไปนะครับสำหรับถ้วยฟุตบอลฟุตบอลถ้วยนี้ก็คล้ายๆกันกับเพราะว่าคล้ายๆกับฟุตบอลถ้วยอังกฤษนะครับไอ เอฟ เอ คัพของอังกฤษเนื่องจากว่า ถ้าหากใครติดตามฟุตบอลญี่ปุ่นมาในอดีตนั้นญี่ปุ่นนั้นเอาฟุตบอล ที่พวกเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาของพวกเขาเองจะเรียกซอกานะครับคือ soccer นะซอกานี่ก็ ทาง ทางทหารอังกฤษนะครับนำเข้ามาในยุคในยุคในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นก็พวกเขาก็จะแข่งคล้ายๆกันกับฟุตบอลอังกฤษก็คือน็อกเอาท์ไปเลย มักจะมีเหตุการณ์ที่ทีมที่ no name ทีมที่เป็นรองเนี่ยล้มทีมยักษ์ใหญ่ได้หลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าปีนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ปีที่แล้วนี่ก็ไม่มีก็อาจ ก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นเป็นการพลิกล็อกนะครับว่าวิสเซลโกเบได้แชมป์นี่ก็ ถือว่าเป็นทีมที่แกร่งนะครับเพราะว่า มี ทั้ง อันเดรส อิเนียสตานะครับ นักเตะสตาร์ดังชาวสเปน จากอดีตนะทีมชาติสเปนแล้วก็อดีตนักเตะบาร์เซโลนานะครับเล่นอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีนักเตะที่ดีๆหลายคนในอยู่ในทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่พลิกล็อกนะครับ ของสำหรับเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า ฟุตบอลถ้วยรายการนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าแปลกนะครับสมัยก่อนอาจจะ ยังฟุตบอลพวกทีมสโมสรอาจจะยังไม่เอาจริงจังนะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดนั้นเป็นทีม มหาวิทยาลัยเคโอ มากถึงเก้าครั้งเลยครับ นั่นนะครับ แต่ พอมาเป็นระดับสโมสรถ้าเป็นทีมจากเจลีกครับอาชีพเนี่ย ทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดก็คือโอราวะเรส แล้วก็ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ได้เท่ากันนะครับเจ็ดครั้งเท่ากัน นะ ก็ลองดูนะครับว่าปีนี้มันจะเป็นอย่างไรครับเพราะฉะนั้นทีมทีมอย่างมารินอสกับทีม อุราวะนี่ก็ โอกาสที่พวกเขาจะ กลายเป็นทีมที่เจลีกที่แชมป์มากที่สุดนั้นก็คือ มันขั้นแรก step แรกนี่พวกเขาต้อง จบลงแชมป์หรือไม่ก็รองแชมป์เจลีกก่อนนะครับ เจ วัน ก่อนในฤดูกาลนี้จะเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศได้ นั่นแหละครับโอกาสที่จะ นำไปสู่การสร้างสถิติเพิ่มนะครับ แล้วอีกอย่างก็จะ นำไปสู่การเข้าไปเล่นในฟุตบอลสโมสรเอเชียด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้โอ้สนุกแน่นอนครับฤดูกาลนี้ ด้วยระยะเวลาที่ มันกระชั้นชิดนะครับยังมีฟุตบอลเจ ลีกคัพอีกนะครับฟุตบอลถ้วยของ ของทางเจลีกเอง อันนี้เอ็มเพอเรอร์คัพนี่เป็นของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับหรือว่า เจ เอฟ เอ นะครับสมาคมฟุตบอลจะเป็นผู้ดูแลตรงนี้นะครับ ก็ มีทีมหลากหลายทีมเข้ามานะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ทีมอะไรก็ได้ครับที่เป็นสมัครเล่นคุณที่คุณ จดทะเบียนเป็นชื่อทีมขึ้นมานะครับตั้งแต่หมู่บ้านอะไรโน่นนะครับไล่ขึ้นมา แต่ปีนี้เขาจำกัดเอาไว้ก็อาจจะต่อสู้กันหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยที่โอ้มีระยะเวลาที่ยาวไกลยาวนานมากเลยครับ ครั้งที่หนึ่งร้อยในปีนี้ครับ นี่นะครับความคืบหน้าเกี่ยวกับฟุตบอลเจลีก ฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับอันนี้จะเป็นฟุตบอลถ้วยของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น ส่วนเจลีกนั้น ก็จะกลับมาในสัปดาห์หน้านะครับเริ่มเริ่มต้นในวันที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนก็จะเป็น เจ ทู กับ เจ ทรี ครับ สอง ดิวิชั่น ดิวิชั่นสองกับดิวิชั่นสาม แข่งขันก่อนหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น เจ วัน ดิวิชั่นหนึ่ง ลีกสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ เกี่ยวกับเรื่องที่น่า น่า สะพรึงกลัวนะเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ นักเตะที่ผ่านการ ตรวจ พี ซี อาร์ นะครับก็ผ่านกันทุกคนเป็นเป็น negative กันทุกคนนะยกเว้นคนที่ตรวจพบไปแล้วนะครับที่ที่ตอนนี้อยู่ในการรักษาอยู่ก็คือมูคานาซากิ แล้วก็ มิเชล ลังลังเกลักผู้รักษาประตูจาก สองนักเตะจาก ทีมนางยักษ์แลมปัสนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นอยู่ในช่วงที่ การรักษาอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ คาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการ กลับมาแข่งขันตามปกติที่เจลีกได้วางเอาไว้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ในญี่ปุ่นนะครับก็มีตอนนี้ก็เบสบอลก็กลับมาแล้วนะครับเบสบอลอาชีพของเขากลับมา แล้วก็จะมีกีฬาอื่นตามหลังตามตามมาติดๆนะครับ ส่วนยังแม้ว่าจะมี เรื่องการติดโควิด สิบเก้า บ้างในในในส่วนในโตเกียวอะไรก็อยู่ในขั้นการที่ระมัดระวังการควบคุมของ กลุ่มแพทย์ได้นะครับ ของทีมงานแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามารถที่จะ แข่งขันกีฬาได้นะครับตามที่พวกเขาได้เสนอไปแล้ว ก็ มารอดูต่อไปนะครับว่า ปีนี้สำหรับฟุตบอลเอ่อ Emperor's ครับนั้นเป็นอย่างไร ใครจะได้แชมป์แล้วก็จะมีอะไรพลิกล็อกหรือเปล่านะครับ ต้องติดตามกันนะครับรวมทั้งสัปดาห์หน้าเริ่มแล้วเจลีกครับ แล้วก็จะต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรายงานอะไรความคืบหน้าต่างๆมาให้ท่าน ท่านแฟนๆได้ชมกันนะครับ ได้รับทราบกันอยู่ตลอดเวลานะครับไม่เพียงแค่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ก็มีจีนก็มีทางตะวันออกกลางก็จะมีหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียซึ่ง ถึงแม้